สำหรับพื้นที่ดอนเมืองนะคะ กรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นเขตแรก ที่รัฐบาลได้ลงมาเยียวยาและฟื้นฟูอย่างเป็นทางการและครบวงจรค่ะ โดยมีนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานมอบเงินชดเชย แก่ผู้ประสบภัย รายละ ห้าพัน บาท ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ เราจะไปติดตามจากคุณเบญจมาศวิถี ผู้สื่อข่าวของ Voice TV รายงานสดจากวัดดอนเมือง เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเบญจมาศคะ
ขอบคุณค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่งานรวมใจคืนรอยยิ้มและความสุขที่บริเวณวัดดอนเมืองเขตดอนเมืองนะคะ ซึ่งด้านหลังของดิฉันขณะนี้นะคะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักมากเลยค่ะ มีประชาชนชาวเขตดอนเมืองนะคะจำนวนมากนับพันคนนะคะ มาร่วมงานในครั้งนี้เพื่อที่จะร่วมฟื้นฟูเขตของเขาหลังจากที่ประสบภัย น้ำท่วมนะคะ มาร่วมกว่า สอง เดือนด้วยกันค่ะ ซึ่งเขตดอนเมืองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเขตแรกที่วันนี้ทางรัฐบาลนะคะ จะมาร่วมกันจัดงานเยียวยา และก็ฟื้นฟูอย่างครบวงจรนะคะ ซึ่งอีกสักครู่ก็จะมีพระท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ มาเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งถือได้ว่านะคะ เขตดอนเมืองนี่นะคะ อีกสักครู่นะคะ ก็จะมี กิจกรรมภายในงานนะคะ วันนี้ก็จะมีการปรับปรุงพื้นที่สาธารณะนะคะ นอกจากว่าจะมีการมอบเงินเยียวยาจำนวนครัวเรือนละ ห้าพัน บาทให้กับผู้ประสบภัยในล็อตแรก ที่ได้ลงทะเบียนกันไว้กว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน ซึ่งวันนี้จะได้รับแน่ๆแล้วนะคะ นอกจากนี้จะมีการประกันทำกิจกรรมปรับปรุงสาธารณะร่วมกับพลังจิตอาสากว่า สิบสอง จังหวัดที่กระทรวงมหาดไทยได้จับคู่เอาไว้มาร่วมกันทำความสะอาดในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ของอาคารบ้านเรือนค่ะ โดยการกำจัดขยะทำความสะอาด Big Cleaning Day รวมไปถึงการมอบถุงยังชีพการจ่ายเงินชดเชยของรัฐบาลแก่ประชาชนที่รับความเสียหายจากอุทกภัยครัวเรือนละ ห้าพัน บาทด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะภายในด้านหลังของดิฉันที่ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากเลยนะคะ นั่นก็คือการจัดตั้งศูนย์ รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงรถจักรยานยนต์นะคะของกรมอาชีวศึกษาค่ะ รวมถึงการจัดรถโมบายบริการซ่อมและก็หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในการรักษาพยาบาลนะคะ และก็รวมไปถึงการจัดซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือสถานการณ์ทั้งหมดที่ วัดดอนเมืองในวันนี้นะคะ รวมถึงงานเยียวยาครั้งแรกนะคะ ที่เขตดอนเมืองซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมีประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจค่ะ และอีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาถึงบริเวณงานนะคะ ดิฉันจะรายงานให้ทราบอีกครั้งในช่วง สิบสองนาฬิกาค่ะ